ทุกคนสวัสดีครับเราอยู่ที่หน้า Inn Station Hostel ทุกคนจ๋าอันนี้เป็นช่องแรกเนาะอาจจะแบบว่า เออเขาเรียกว่ากล้องเนี่ยอาจจะ ชัดเจนต่างจากช่องที่สองนะเดี๋ยวเราจะถ่ายไปหาทุกคนออกจากตรงนี้จะเห็นว่าเราสามารถออกไปหัวลำโพงไปเยาวราชได้แต่เราจะเก็บบรรยากาศแถวนี้นะคงจะไม่ต้องไปถึงหัวลำโพงแต่บรรทัดทองเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีโอกาสเราจะไปถ่ายแน่นอนทั้งกลางวันกลางคืนนะฮะแต่อย่างที่บอกว่าพรุ่งนี้ถ้าเป็นไปได้เราจะออกสายๆหน่อยนะฮะเพราะต้องไลฟ์สดตอนเช้า นะฮะแล้วก็ออกไปอาจจะไปเก็บบรรยากาศแถวๆนี้แหละเพราะว่าจะต้อง เอ่อมุ่งเน้นให้เห็นว่าบรรยากาศรอบๆ Inn Station เนี่ยมีของดีเยอะร้านอาหารเยอะบรรทัดทองเยาวราชก็ไม่ได้ไกลวัดหัวลำโพง ก็ไม่ไม่ไม่ไกลนะฮะสามยงสามย่านมิตรทาวน์สถานีรถไฟหัวลำโพงซึ่งติดหนึ่งอันดับหนึ่งในสิบที่สวยที่สุดของประเทศนะฮะทุกคนลองนึกดิว่ามีที่ไหนบ้างที่เป็นสถานีรถไฟที่สวยที่สุดหนึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหัวลำโพงรถไฟแน่นอนแล้วก็เนี่ยหาเลี้ยวซ้ายก็จะไปบรรทัดทองได้ไปสามย่านทะลุไปถึงสีลงสีลมสวนลุมหมดเลยได้หมดเลยคลองตรงคลองเตยทุกคนจ้ะ นี่ฮะบรรยากาศยามค่ำคืนนี่เราออกมา จะสองทุ่มแล้วนะทุกคน นะฮะเนี่ยฮะ บรรทัดทองไปทางนี้นะเยาวราชไปทางนี้นะไปเราไปหัวลำโพงกัน นี่ฮะ ทุกคนแสงไฟมันจะตัดกันหน่อยนะฮะ นี่ฮะอาจจะดู อาจจะดูเลือนๆหน่อยเนาะนี่ฮะ นี่รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ยามค่ำคืนนะฮะ เดินออกมา เดินกลับไปโรงแรมก็สะดวกสบาย นี่บรรยากาศกลางคืนนะฮะทุกคนอย่า เห็นไหมฮะ เราใช้ยานพาหนะจักรยานค่ะทุกคนอย่าแปลกใจนะฮะคันจะเกิดจะไปออกไปกลางคืนเราไปถ่ายต้องระวังหนักเข้าไปอีกเพราะว่ารถเยอะเหมือนกันนะนะครับทุกคน นั้นต้องนิดนึงนะครับนี่ฮะ ถ่ายไปพูดไปปั่นจักรยานไปนี่ฮะหัวลำโพงสวยไหมล่ะ อ่าเห็นไหม